ฉันซื้อข้าวมาฝากอ่ะ
แล้วนี่ทำไมเอ็งซื้อมากล่องเดียวอะลูก
กล่องเดียวก็พอแล้วแม่นี่กล่องก็ตั้ง80 บาทเลยนะ
นี่ฉันซื้อพิเศษมาให้พ่อกับแม่เลยนะพ่อกับแม่ก็แบ่งกันกินสิ
ทำบุญใส่ซองตั้ง500แต่ซื้อข้าวให้พ่อกับแม่กินแค่กล่องเดียว แทนที่จะเลี้ยงดูพ่อแม่ก่อนทำบุญ
แกมีเงินน่ะนะทำบุญทีเป็นร้อยเป็นหมื่น แต่เวลาจะซื้อของให้แม่กินเนี่ยนะเป็นแค่เศษเงินบาทเศษเงิน10เท่านั้น
นี่ที่แม่กับพ่อพูดมาทั้งหมดเนี้ยคืออยากกินของดีๆแพงๆว่างั้น
อย่ามาประชดประชันนะ พ่อแม่ไม่อยากได้กินของแพงๆอย่างนี้หรอก ที่บอกให้แกรู้เนี่ยอยากให้พวกแกสำนึกกันซะบ้างถ้าพวกแกสองคนคิดไม่ได้ ก็ตามใจพวกแกก็แล้วกัน
เออพี่ฉันสั่งข้าวไปให้พ่อกับแม่กล่องเดียวท่านคงแบ่งกันกินได้เนาะ
อืม พ่อกับแม่ไปเขาก็แก่แล้วนะกินไม่เยอะหรอกพี่ว่ายังไงก็อิ่ม
อืมฉันก็ว่างั้นแหละ
มาแล้วครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ไป
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
ทำบุญใส่ซองผ้าป่าไหมครับ
โอ้พ่อป่า ที่รักทำบุญหน่อยสิจ๊ะพี่ขอเงินทำบุญหน่อย โอ
ทำบุญผ้าป่าเหรอพี่
้ ใช่วัดนี้ ยังไม่เคยทำด้วย สาธุ อ่ะ
ครับขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ
ขอบคุณ ครับ ไปที่รัก วันนี้อิ่มบุญนะ พี่ช่วยถือ
ทำบุญใส่ซองตั้ง500แต่ซื้อข้าวให้พ่อกับแม่กินแค่กล่องเดียว แทนที่จะเลี้ยงดูพ่อแม่ก่อนทำบุญ บุญอะไรก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับบุญคุณของพ่อแม่ เฮ้ย สงสารพ่อแม่สองคนจริงๆสาธุ
โห วันนี้ดอกไม้งามน่าดูเลยอะพ่อ นี่พ่อมาดูสิ แหมวันพระพอดีเลย เดี๋ยวฉันจะเก็บไปไหว้พระสักหน่อย แหม สวยมากเลยวันนี้ แหมต้องคอยเก็บใบเหี่ยวๆมันออก นี่พ่อเห็นไหมนี่แหมผลงานรดน้ำใส่ปุ๋ยเป็นไง โห
พ่อแม่
แป๊ก
ฉันซื้อข้าวมาฝากอ่ะ
แล้วนี่ทำไมเอ็งซื้อมากล่องเดียวอะลูก
กล่องเดียวก็พอแล้วแม่นี่กล่องก็ตั้ง80 บาทเลยนะ
นั่นนะสิแม่ นี่ฉันซื้อพิเศษมาให้พ่อกับแม่เลยนะ พ่อกับแม่ก็แบ่งกันกินสิ อย่าบ่นให้มันมากนะแม่ ฉันขอตัวไปพักก่อน วันนี้ฉันเพลียมาก
พี่แป๊กกับพี่อ้ำจะไปไหนหรอคะ
เราสองคนจะไปทำธุระกันอะ
นั้นซองอะไรเหรอโม
อ๋อ ซองผ้าป่านะคะ พอดีว่าแม่จะไปทอดผ้าป่าที่วัดดังค่ะ
แล้วไปเมื่อไหร่อะจ๊ะ
ปลายเดือนนี้ค่ะ
ยังไงโมบอกพี่ด้วยนะ ถ้าใกล้ถึงอ่ะ พี่จะร่วมทำบุญด้วยสัก5,000อ่ะ
แป๊กใส่ไป10,000เลย
ทำไมทำเยอะจังคะ
เอ้า ก็ถ้าเกิดว่าเราทำบุญเยอะเนี่ย เราก็จะได้บุญเยอะไง แล้วพอเราได้บุญเยอะๆเนี่ย มันก็จะส่งผลให้เราเนี่ยนะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แล้วบริษัทของพี่เนี่ย ก็จะได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆไง
ยังไงใกล้ถึงวันแล้วอย่าลืมบอกพี่นะ
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปทำธุระก่อนนะ
ค่ะ
อ้าวกวางมาหาพ่อกับแม่เหรอแล้วอะไรเนี่ยเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลย
กับข้าวกับขนมนะจ๊ะ ฉันซื้อไปฝากพ่อกับแม่จ้ะป้า
อืมดีแล้วทำดีกับพ่อกับแม่ไว้อะ ชีวิตจะได้เจริญเจริญ แล้วร้านเป็นยังไงบ้างล่ะขายดีไหม
ขายดีจ้ะป้าแต่ทำอยู่คนเดียวอ่ะเหนื่อยหน่อยค่ะ ฉันไปก่อนนะจ๊ะป้าฉันจะรีบเอากับข้าวกับขนมไปให้พ่อกับแม่กินนะจ๊ะ
จ้าจ้า ทำดีกับพ่อกับแม่ไว้เถอะกวางเอ้ยชีวิตไม่มีวันตกต่ำแน่นอน
โอ้ย เออ นี่พ่อ ดูไอ้แป๊กกับผัวมันสิโอ้ย ทำไมมันนิสัยแบบนี้ก็ไม่รู้
เฮ้ย นั่นน่ะสิ
ไม่เหมือนไอ้กวางเลยนะพ่อนะ
เออพูดถึงไอ้กวางนี่มันนานแล้วนะหลายวันแล้วไม่ได้มาหาเราเลย
ว่างั้นแหละ ไอ้กวางมันไปไหนใหม่
คนลูกสองคนนี่มัน แตกต่างกันจริงๆ
เอ้า นู่น แหม พูดถึงก็มาเชียว
พ่อจ๋าแม่จ๋า
มา
ซื้อกับข้าวกับขนมมาให้
โอ้โห ซื้อมาเยอะแยะเลย ของโปรดพ่อทั้งนั้นเลย
อันนี้ของโปรดพ่อ
ของโปรดแม่
หอมเลย
ซื้อมาเยอะแยะเลยนะพ่อ
กลัวพ่อกับแม่ไม่อิ่มอ่ะจ๊ะ
นี่ก็ของโปรดเหมือนกันนี่ขนมใส่ไส้
โอ้โหนี่ของโปรดพ่อเลยลูก
มีเยอะเลยพ่อหนู อันนี้ไว้ตรงนี้
ซื้อมาเยอะแยะเลยลูกเอ้ย พ่อ
พ่อ
ไอ้แป๊กกับผัวมันมาพอดีเลย แหมยังกับมันนัดกันมาเลยนะ
อ้าวกวางมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มาได้สักพักแล้วจ้ะวันนี้ฉันไม่ได้ขายของน่ะก็เลยแวะซื้อกับข้าวกับขนมมาให้พ่อกับแม่กินนะจ๊ะ เออมันมีร้านขนมที่เปิดข้างๆร้านฉันอะมาใหม่เจ้าใหม่เลยขนมเขานะอร่อยมากแถมถูกมากด้วยนะพี่
นี่แป๊ก เดี๋ยวพี่ว่าเราไปซื้อขนมไทยเนี่ยสัก20 ชุดเอาไปถวายพระที่วัด เอาไปถวายตอนช่วงพระฉันเพลก็ได้นะ
ก็ดีนะพี่แต่ฉันว่าเราถวายพระทั้งวัดไปเลยไหมพี่เพราะว่าขนมราคาไม่แพงด้วยแถมเราจะได้บุญเยอะๆไงพี่
ก็ดีนะ เอางี้พี่ตามใจแป๊กแล้วกันเรื่องทำบุญเนี่ยพี่สนับสนุนเต็มที่
อ้าว นี่พี่ไม่คิดที่จะซื้อให้พ่อกับแม่กินเลยเหรอจ๊ะ
เอ้าแกก็ซื้อมาอยู่แล้วนี่ฉันจะซื้อมาทำไมให้สิ้นเปลืองเปล่าๆซื้อมาเพิ่มก็เหลือ ไปกันเถอะพี่ขึ้นบ้านกันดีกว่า
สิ้นเปลืองจะซื้อซ้ำซื้อซ้อนทำไม
พ่อกับแม่ ไม่ต้องไปสนใจพี่แป๊กหรอกจ๊ะฉันซื้อให้พ่อกับแม่กินก็พอแล้ว อ่ะ นี่ข้าวเหนียวสังขยา ของโปรดใคร
มาให้แม่
แม่เอาเราลองชิมดูอร่อยไหมแม่ หอมไหมหอมไหมจ๊ะ
มาก
พี่อ้ำฉันว่าเราไปซื้อขนมแถวร้านกวางไปวัดกันไหมจะได้ทันถวายเพลด้วย
ก็ดีนะจ๊ะ
อ้าวแป๊ก
อ้าวพี่ป๊อก วันนี้มาหาผมถึงบริษัทเลยมีอะไรป่ะพี่
ก็ต้องมีสิมาหาทั้งทีนี่พี่ว่าจะชวนพวกแกสองคนเนี่ย ทำบุญพระป่าวันที่10
10 โอ้โหพี่วันที่10ผมติดงานนะดิอ๋อแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมฝากเงินพี่ไปทำบุญแล้วกัน แป๊กเดี๋ยวเอาเงินให้พี่ป๊อกไปทำบุญนะ
อืม10,000พอไหมพี่พอดีฉันใส่ซองเอาไว้แล้วอ่ะ
ก็ได้จ้ะ
จ้ะ นี่
สาธุหน่อยสา
สาธุ
ธุ พี่ครับป๊อกฝากเงินไปทำบุญด้วยนะพี่นะ
สาธุ ฉันก็ขออนุโมทนาสาธุกับแกสองคนด้วยนะ ยังไงเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องไปบอกคนที่รู้จัก ชวนเขาทำบุญต่อนะ
ดีครับ
พี่ป๊อก ถ้ามีใครใส่เงินมากกว่า10,000อ่ะรีบบอกฉันเลยนะฉันจะได้ทำเพิ่ม
ได้จ้ะไปนะ
จ้ะ
ได้
มีคนเอาบุญมาให้ถึงที่เลยนะพี่
อิ่มบุญไปแล้ว
<laughs> เออพี่ฉันว่ากลับจากวัดอ่ะเราแวะซื้อส้มที่ตลาดมาไหว้เจ้าที่ที่บริษัทกันไหมเราไม่ได้ไหว้เจ้าที่กันนานแล้วอ่ะ
ก็ดีนะ เอองั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยไหม
ไปพ่อ
พ่อแม่
อ้าว
ฉันซื้อส้มมาฝากจ้ะ
โอ้โหนี่แป๊กซื้อส้มมาฝากพ่อกับแม่เหรอลูก
ใช่จ้ะพอดีฉันซื้อมาไหว้ที่บริษัทแล้วก็ไหว้เสร็จนะรีบเก็บมาฝากพ่อกับแม่เลยจ้ะ
แหม นี่ถ้าแกไม่เอาไปไหว้อะแกก็คงไม่เอามาฝากพ่อกับแม่ใช่ไหม
นี่แม่ จะอะไรกันนะกันหนาจะให้ฉันซื้อมาให้แม่ทำไมอีกล่ะในเมื่อพ่อกับแม่ก็กินของไหว้ได้นี่นา
นี่แม่ส้มเนี่ยโลเป็นร้อยนะแม่
เนี่ย พวกแกฟังนะ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้บุญยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้น ที่บอกแกเนี่ย ไม่ใช่จะให้แกสองคนไปซื้อของดีๆแพงๆมาให้พ่อแม่กิน เพราะอยากให้พวกแกรู้ แล้วก็เอาไปคิดกันซะบ้าง
และตอนนี้ฉันสองคนก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อยู่นี่ไง ไม่ใช่ให้อดน้ำอดข้าวซะหน่อย
แป๊ก ทำไมแกพูดแบบนี้ฮะ ทำไมแกไม่เหมือนไอ้ควางเลยอะ ไอ้ควางอะนะขนาดมันอยู่ไกลขนาดไหนอะมันซื้อของมาฝากพ่อกับแม่ไม่เคยขาดทั้งที่มันอะเงินก็ไม่ค่อยมีขายของก็ไม่ได้แล้วผัวมันก็ไม่มีด้วยมันต่างกับแกกับผัวแกมากเลยนะ แกมีเงินนะทำบุญทีอะเป็นร้อยเป็นหมื่น แต่เวลาจะซื้อของให้แม่กินเนี่ยนะเป็นแค่เศษเงินบาทเศษเงิน10เท่านั้น
นี่ที่แม่กับพ่อพูดมาทั้งหมดเนี่ยคืออยากกินของดีๆแพงๆว่างั้น <laughs> ได้อยากกินอะไรล่ะเดี๋ยวฉันไปซื้อให้ตอนนี้เลย
อย่ามาประชดประชันนะ พ่อแม่ไม่อยากได้กินของแพงๆอย่างนี้หรอก ที่บอกให้แกรู้เนี่ยอยากให้พวกแกสำนึกกันซะบ้างถ้าพวกแกสองคนคิดไม่ได้ ก็ตามใจพวกแกก็แล้วกัน ไปแม่
ไป
เฮ้ย ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยวะ
พี่อ้ำ เป็นอะไรอะคะ
ก็บริษัทเราถูกคืนสินค้าสิ
เพราะอะไรเหรอคะ
เพราะเราส่งสินค้าล่าช้า
อ้าว ไหนพี่บอกว่าพี่คุยเรียบร้อยแล้วไง
คือทีแรกมันก็เรียบร้อยแล้วอะ แต่ว่าทางเขาอะเปลี่ยนฝ่ายจัดซื้อใหม่ เขาก็จะมาวางระบบใหม่อีก ทำให้เขาอะตีคืนสินค้าของเราทั้งหมดเลย
แล้วเราจะทำยังไงล่ะพี่ ถ้าสินค้าโดนตีคืนแบบนี้เราขาดทุนเป็นล้านเลยนะ
เอาเป็นว่า เดี๋ยวพี่จะลองหาวิธีดู พี่พอรู้จักคนในบริษัทนั้นอยู่
ยังไงพี่ก็ต้องคุยให้ได้นะ
แป๊ก พี่มีเรื่องจะบอกให้แป๊กทำใจเอาไว้อะ
ทำใจ มีเรื่องอะไรเหรอคะ นี่อย่าบอกนะ ว่าพี่แอบไปติดสาวที่ไหนอะ
ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกแป๊ก คือ เราต้องปิดบริษัทแป๊กเพื่อเอาเงินไปใช้หนี้เขา
ปิดบริษัท ไม่ได้นะพี่อ้ำ ถ้าปิดบริษัทนี้ฉันอายเพื่อนฉันแย่เลยอะยังไงก็ปิดไม่ได้อะพี่อ้ำ
แต่ถ้าเราไม่ปิดบริษัทอะแป๊ก เราก็จะไม่มีเงินไปใช้หนี้เขาแล้วเราก็จะโดนฟ้องนะแป๊ก
แล้วที่นี้จะทำไงอะพี่ จะไปหาเงินที่ไหนมาใช้เขาล่ะ
พี่หาทุกวิธีแล้วแป๊กมันไม่มีวิธีไหนที่ดีกว่านี้แล้วคือเราต้องปิดบริษัทแล้วเอาเงินไปใช้หนี้เขาแป๊ก
แล้วเราจะไปเอาเงินใช้หนี้ที่ไหนล่ะเงินเป็นล้านๆเลยอะพี่อ้ำ
คือพี่ก็ไม่รู้อ่ะพี่ก็คิดได้แค่นี้
พี่ก็คิดให้มันมากมากกว่านี้ดิ ไม่รู้แหละยังไงพี่ก็ต้องเอาบริษัทกลับมาให้ได้ฉันจะไม่ยอมให้พี่ปิดบริษัทเด็ดขาด
แป๊ก คือพี่ทำดีที่สุดแล้วแป๊กมันทำได้เท่านี้จริงๆอ่ะแป๊กต้องเข้าใจพี่ดิ
ดีของพี่มันได้แค่นี้เหรอ
แล้วแป๊กคิดว่ามันมีวิธีดีกว่านี้เหรอ
แล้วถ้าพี่คิดได้แค่นี้อ่ะ ฉันเสียแรงมากเลยที่เลือกคนอย่างพี่อ่ะ แม่
นี่ แกร้องไห้ทำไมอะแป๊ก
คือตอนเนี้ยที่บริษัทมีปัญหาแม่ สินค้าโดนปรับอ่ะ ต้องเสียเงินเป็นล้านๆเลยอ่ะพี่อ้ำบอกว่าถ้าเราไม่มีเงินไปจ่ายเขาอ่ะยังไงเราก็ต้องปิดบริษัทอ่ะ
นี่แป๊ก แม่จะบอกอะไรให้นะ แก เลิกมือเติบทำบุญอย่างที่พวกแกทำได้แล้วนะ แล้วก็หันมาตั้งหน้าตั้งตาทำงานเก็บเงินดีกว่า การทำบุญน่ะ ทำได้นะลูก แต่เราต้องรู้จักทำที่เราไหว ไม่ใช่เอง ทำเอาหน้าเอาตา เองเข้าใจไหมลูก
พวกแกสองคน ทำบุญนอกบ้านไม่เคยเสียดาย แต่ทำบุญพระในบ้าน ไม่ให้อดตาย แต่ก็อดอยาก แกหวานพืชหวังผล คิดว่าพ่อแม่เป็นไม้ใกล้ฝั่ง ตายก็ฝัง ยังก็เลี้ยง พวกแกคิดว่าการทำบุญของแกเนี่ยทำให้มากๆและบุญจะส่งเสริมชีวิตของพวกแก แต่พวกแกมองข้ามพระในบ้าน ที่ให้ชีวิตของพวกแก นี่ไง ชีวิตของพวกแกถึงต้องเป็นแบบนี้
ฉันขอโทษพ่อกับแม่นะ ที่ผ่านมาฉันก็คิดว่าถ้าฉันทำบุญเยอะๆบุญมันจะส่งให้ฉันเยอะๆให้มีชีวิตที่ดีที่สุขสบายไง จนฉันลืมคิดถึงพ่อกับแม่ไปเลยอ่ะ
ผมขอโทษพ่อกับแม่นะครับ ผมเป็นลูกเขยที่ไม่ดี
แกคิดได้ก็ดีแล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวพ่อกับแม่ จะช่วยพวกแกเอง แม้ว่าพ่อกับแม่มีเงินเก็บไม่มาก แต่ก็พอช่วยพวกแกได้
ขอบคุณนะพ่อ
ขอบคุณนะพ่อ ขอบคุณนะแม่
ขอบคุณนะแม่ ขอโทษนะแม่
จำไว้นะลูก
ขอเงินแม่1,000สิ แม่จะไปทำบุญ
เดือนนี้แม่ขอหนูไปทีละพันเยอะแล้วนะ
แม่น่ะอายุเยอะแล้วนะ แม่ก็อยากทำบุญสะสมบุญไว้บ้างอะ่ะ เอ็งมาบ่นคนจะไปทำบุญเนี่ย มันบาปนะนก
เดี๋ยวหนูโอนไปให้ละกัน
ตอนเนี้ย อาจารย์จะสร้างสถานปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นบุญใหญ่ เองจะร่วมด้วยไหมล่ะ เพราะยังขาดอยู่อีกนิดหน่อย
โอ้ ขาดนิดหน่อยนี่ ขาดเท่าไหร่เจ้าคะ
2 ล้าน
นก ขอเงินแม่1,000สิแม่จะไปทำบุญ
โหแม่ เดือนนี้แม่ขอหนูไปทีละพันเยอะแล้วนะ แล้วเนี่ย หนูก็ไลฟ์สดขายของไม่ดีด้วย
แม่น่ะอายุเยอะแล้วนะ แม่ก็อยากทำบุญสะสมบุญไว้บ้างอะ ไม่รู้ว่าจะตายวันตายพรุ่งเมื่อไหร่ เอ็งมาบ่นคนจะไปทำบุญเนี่ยมันบาปนะนก
เดี๋ยวหนูโอนไปให้ละกัน
โอ้ย ลูกรักของแม่ <laughs> เออ ยายยังไม่ได้กินข้าวเลย ดูหาข้าวให้ยายกินด้วยนะไปละ
แกไปทำวัดบุญวัดไหน
ถวายพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ดี เดี๋ยวข้าจะเสกของวิเศษให้
โอ้
นี่เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ ใครมีไว้ จะเสริมบารมีแคล้วคลาดปลอดภัยทุกอย่าง <laughs>
อุ้ยสาธุพระอาจารย์อุ้ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยอ่ะอุ้ย
เองอยากจะมีบุญเยอะ ก็ต้องออมเยอะๆ บริจาคให้มันเยอะๆ ยิ่งบริจาคเยอะก็ได้บุญเยอะ
โอ้ย เจ้าค่ะพระอาจารย์อุ้ยอุ้ย พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ อุ้ยดูสิเห็นกับตาเลยอ่ะ โอ้ยพระอาจารย์เสกมาจากอากาศเลยอ่ะอุ้ยสาธุศักดิ์สิทธิ์จริงๆพระอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์จริงๆสาธุสาธุเจ้าค่ะ
เฮ้ย ทีวีหายไปไหนอะ หรือจะเป็นโจร แต่ก็คงไม่ใช่อะ ยายก็นั่งอยู่นี่ ยาย เห็นทีวีป้าหายไปไหนอะ เอ้า แม่ ทีวีหายไปไหนเห็นไหมอะ
แม่ไปขายแล้ว
แม่เอาทีวีไปขาย ขายทำไม แล้วยายจะดูอะไรอะ
อาจารย์เขาบอกว่าเนี่ย ตัวทุกข์มันทำให้จิตใจเราอ่ะไม่สงบ ดูมากๆอ่ะมันไม่ดี ถ้าอยากมีบุญได้สะสมบุญนะก็เอาไปขายแล้วก็เอาไปทำบุญกับพระอาจารย์ซะ
เดี๋ยวนะ อาจารย์ไหนอะ
ก็อาจารย์หนึ่งไง ศักดิ์สิทธิ์มาก
ที่แม่ขอเงินหนูไป แม่ไม่ได้ไปทำบุญที่วัดเหรอ
ไปทำบุญที่วัดทำไม พระอาจารย์หนึ่งนะ เสกพระธาตุจากอากาศเลยแม่เห็นกับตา ถ้าไปทำบุญที่วัดหลวงพ่อทำได้ที่ไหนล่ะแบบเนี้ย
แม่
นี่ไง อีกตัว ขัดบุญ สาธุ ถวายเงินออมเจ้าค่ะ
ตอนเนี้ย อาจารย์จะสร้างสถานปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นบุญใหญ่ เองจะร่วมด้วยไหมล่ะ เพราะยังขาดอยู่อีกนิดหน่อย
โอ้ ขาดนิดหน่อยนี่ขาดเท่าไหร่เจ้าคะ
2 ล้าน
2 ล้าน โอ้ย ตอนเนี้ย <laughs> ฉันกับลูกอ่ะ ก็ยังทะเลาะกันอยู่เลยเจ้าค่ะของในบ้านก็ขายหมดแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่บ้านนะเจ้าค่ะ
นั่นแหละ <laughs>
จะให้ฉันขายบ้านเลยเหรอเจ้าคะ
บ้านนั้นเป็นของนอกกาย ตายไปก็ติดตัวไปไม่ได้ บุญ เองทำไว้ ตายไปก็ติดตัวเองไปตลอด
แล้ว ฉันจะไปอยู่ที่ไหนแล้วเจ้าคะ
ก็สถานปฏิบัติธรรมที่ข้าทำอยู่นี่ไง
ไม่รู้ว่าลูกกับแม่ เขาจะยอมขายด้วยหรือเปล่านะเจ้าค่ะ
ไหนเองเอาวันเดือนปีเกิดของลูกเองมาสิ
โอ้เจ้าค่ะเจ้าค่ะเดี๋ยวนะเจ้าค่ะเดี๋ยวจดให้ นี่เจ้าค่ะวันเดือนปีเกิดของลูก
อ๋อ ลูกเองกับเองเนี่ย อดีตชาติเป็นศัตรูกันชาตินี้ก็เลยจองเวรจองกรรมกันมาตลอด
แล้วมีวิธีแก้กรรมไหมเจ้าคะ
<laughs>
นี่นะคะตัวนี้ ใหม่ล่าสุดเลยค่ะ เข้ามาใหม่เลย100 บาทนะคะ ตัวนี้ใครเอา F มาค่ะ สวยมาก นี่นะคะ
ไปเลย นกกับแม่ไปเลยจะไปไหนก็ไปจะขายบ้านนี้แล้วออกไปจากบ้านนี้เลยไป
อ้าวแล้วหนูกับยายจะไปอยู่ที่ไหน แล้วแม่จะไปอยู่ที่ไหน
แม่ก็จะไปอยู่ที่ปฏิบัติธรรมของพระอาจารย์ไง เองกับยายอ่ะจะไปอยู่ที่ไหนก็ไปจะขายบ้านหลังนี้แล้ว เองมันตัวซวย มันตัวขัดบุญ เป็นเจ้ากรรมนายเวรกับแม่น่ะตั้งแต่ชาติปางก่อนนะพระอาจารย์เขาบอกที่มึงเกิดมาชาติเนี้ย เพื่อจะมาขัดบุญแม่นะเนี่ย ไปเลยนะ เดี๋ยวลงมาอย่าให้เห็นหน้ากันอีกนะ
ฮัลโหลค่ะ
อยู่ไหนเนี่ยโฉนดบ้านอยู่ไหนเนี่ย เก็บไว้ไหนนะ เจอแล้ว นี่ไง ได้ออมบุญแล้วไปหาพระอาจารย์ พระอาจารย์เจ้าคะ ได้โฉนดมาแล้วเจ้าค่ะโอ้แต่ ฉันไม่รู้จะเอาไปขายใครอะเจ้าค่ะ
<laughs> มา เดี๋ยวข้าจะพาไปขายให้
โอ้ย
นี่อะคะคุณตำรวจ แม่
อ้าวอาจารย์มาเสกพระธาตุแถวนี้เหรอเนี่ยตามตัวมานานแล้วเนี่ย ป้าไปเชิญเสกพระธาตุที่โรงพักป้าอาจารย์
ผมไม่รู้เรื่อง
ไปอาจารย์ไปเสกที่โรงพักไป
อะไรอะนก
ก็เนี่ยมันพวก18มงกุฎ ตำรวจเขาตามตัวมาตั้งนานแล้วหลอกชาวบ้านไปทั่ว แม่ไปเชื่อมันอยู่ได้
อาจารย์
เลิกเรียกอาจารย์ได้แล้ว ตามไปจะได้ตาสว่างสักทีแม่
อาจารย์
เลิกเรียกมันอาจารย์ได้แล้ว